สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมสิพาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามแนวทางนะครับผมหรือว่าความฝันของช่างนุเองนะครับผมสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในมื้อนี้นะครับผมหรือว่าในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะกับบรรยากาศดีๆนะครับเนาะหลังจากห่างหายฝนฟ้าอากาศนะครับเนาะฝนบ่ตกมาหลายมื้อนะครับผมท้องฟ้าก็เลยแจ่มแจ้งใสนะครับผมสำหรับนะครับเรื่องราวความฝันนะครับของช่างนุนะครับสิได้เอามาฝาก ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในมื้อนี้นะครับเนาะสำหรับนะครับเรื่องราวความฝันนะครับของช่างนุนะครับก็มีอยู่ว่า นะครับผมฝันไปนะครับความฝันนั้นหรือว่านิมิตนะครับที่ว่าได้เห็นในความฝันก็คือ เริ่มแรกคือจังว่าเจ้าของนี่นะครับเนาะคือจังอ่าช่างนุนะครับ ย่างไปน้ำทงหน้านะครับผม ย่างไปอยู่ทงหน้าเดินกว้างนะครับเดินกว้างแต่ปรากฏว่า แนมไปนี่อยู่ทงหน้าในกลางแจ้งเป็นช่วงยามมื้อเช้านะครับผมเป็นช่วงเช้ายามมื้อเช้าแดดเปรี้ยงๆจังซี่ละนะครับเนาะแต่ว่าอยู่ในทงหน้า ปรากฏว่าผมก็เลยได้ย่างไป ไปอ่าสังเกตมองนึงพิตา มันคล้ายๆคือจังกระจกนะครับเนาะกระจก กระจกแบบกระจกแล้วก็ มันคือจังเป็นแบบมิติหนึ่งสักอย่างนะครับเนาะผมก็เลยได้ย่างเข้าไปใกล้ๆนะครับ พอย่างเข้าไปใกล้ๆแล้ว ปรากฏว่านะครับน้องก็เลยได้ไปบ่ายเบิงไปจับเบิงมองที่ว่านั้นมันเป็นคล้ายๆ มันเป็นคล้ายๆคือจังประตูนะครับประตูบ้าน เป็นขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเนาะเป็นสี่ขึ้นไปเป็นสี่เหลี่ยมแต่ฐานนั้น คล้ายๆแหลมๆนะครับแหลมแหลมขึ้นมาประมาณนี้ขึ้นไปเป็นเหลี่ยม นะครับเนาะ ผมก็เลยแปลกใจบางนี้มัน คือจังเป็นพวกกระจกเป็นพวกเอียงสะท้อนแบบ ให้ลวงตาคนประมาณนี้ผมก็เลยย่างเข้าไปใกล้ๆ ก็เลยได้ไปจับเบิ่งมองหัน ปรากฏว่านะครับปรากฏว่าผมจับบนอากาศนั่นแต่รู้สึกนิ่ม นะครับ จับบนอากาศนั่นแต่รู้สึกนิ่ม ก็เลยคิดแปลกใจ คิดในใจว่านี่บ่ นะครับ ตามตำรับตำราเพิ่นว่าพวกเมืองลับแลหรือว่าเมืองบังบดมันสิมีมิติซ้อนมิติ เป็นประมาณนี้บ่ที่ว่าหม้องที่ว่าเขาสามารถเข้าไปได้ก็คือก็คือสิจังซี่บ่ นะครับผมในในความฝันก็เลยคิดนะครับ ก็เลยย่างอ้อมอยู่หันวนอยู่หันละ วนไปวนพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะในความฝันนั้นวนเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่า ประตูนี่คิดว่าสิเป็นเมืองลับแลหรือว่า เมืองลับแลหรือว่าเมืองบังบดนี่แท้นะครับเนาะแต่คิดว่า เมืองลับแลเนี่ยแท้ก็เลยคิดว่ามาพิจารณาเบิ่งการสิเข้าไปหรือว่าการเฮา สิเห็นจังซี่เพิ่นหลอกลวงตาจังซี่มันสิเป็นจั่งใดถ้าถามว่าแนมไปเพียงแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆกระจกแต่ถามว่าแนมสอดมันแนมสอดนะครับเนาะมันแนมสอดเป็นเห็นอีกฝั่งนึง แต่พอได้ไปสัมผัสแล้วนะมันปรากฏว่ามันนิ่มๆนะครับมันนิ่มๆมันบ่คือจังเขาจับอากาศทั่วไปจังซี่มันคล้ายๆว่านิ่มๆบาดนี้นะครับก็เลยตัดสินใจนะครับเนาะเข้าไป ย่างก้าวเข้าไปพอเข้าไปวึบมันวูบนะครับมันวูบปึ๊บ ปรากฏว่า ได้ไปพ้ออีกเมืองนึงอีหลีครับผม พอได้ไปพ้อแต่ ตอนที่เข้ามานั่น ผมนี่ไปยามกลางเว็นแสกๆแต่เวลาเข้าไป มันคล้ายๆแบบช่วงประมาณ ห้าหกโมงแลงหรือว่าประมาณค่อนสิแจ้งมันมันมืดๆครึมๆแต่ถามว่ามืดเลยก็บ่มืดเลยนะครับแต่ก็พอแนมของหยังก็เป็นสลัว แต่ปรากฏว่านะครับเข้าไปแล้ว มองที่ว่าเข้าไปนั่นเพิ่นก็เป็นแต่หันเมืองเพิ่นนั่นมันป่าหลายแฮง มีแต่ป่านะครับแล้วก็ทางย่าง ผมก็เลยย่างเข้าไปปรากฏว่า ได้ไปพ้อคือจั่งเพิ่นสิกำลังสิจัดงาน หรือว่าเป็นตลาดเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับเนาะในในที่ว่าเห็นน่ะ แต่ในความคิดคิดว่าเพิ่นคือสิพากันจัดงานถ้าสั่นก็คือเป็นตลาดเพราะว่ามีของขายวางหลายแฮงทั้งสองฝั่งของขายว่างแต่ปรากฏว่ามีแต่ของของนั่นว่างแต่คนนั้นบ่เห็น ก็เลยมองเข้าไปนะครับเนาะบรรยากาศมันก็มืดอึมครึมแน่นะครับต้นไม้ก็หลาย พวกหลอกพวกลมนี่ก็บ่มีเลยเด้มิดอิงติ่งนะครับเนาะแต่ อ่าเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าร่มรื่น บ่ฮ้อนบ่เอานะครับเนาะในอ่าความฝันนั่นเข้าไปแล้ว ปรากฏว่าแนมไปก็บ่เห็นคนนะครับก็เลยย่างเบิ่งของเพิ่น ย่างเบิ่งสิ่งของเพิ่นส่วนส่วนหลายนะครับส่วนหลายนั่น มีแต่ผักนะครับส่วนหลายนี่มีแต่ว่างเป็นแต่ผัก ไม้ที่ว่าเพิ่นว่างเนี่ยครับเป็นพวกไม้แคร่เก่าๆนะครับไม้แคร่เก่าๆที่ว่าเพิ่นเอามาตั้งเป็นอ่าขายของ ก็แนมไปก็มีแต่ส่วนมากก็มีแต่ผัก บาดนี้ก็เลยปรากฏว่าย่างไป เห็นผู้หนึงนะครับเห็นผู้หญิงผู้หนึง เพิ่นยืนขายของอยู่นะครับผมเพิ่นยืนขายของอยู่ บาดนี้นะครับเนาะก็เลยก็เลยย่างเข้าไปเพิ่นก็บ่ได้ปากบ่ได้บ่ได้เว้าหยังกันดอกนะครับผมก็ผมก็เข้าไปคือสิไปเบิ่งนะครับในความฝันนั่นคือว่าสิไปเบิ่ง ใจหนึ่งก็ทั้งย้านนำนะครับบาดนี้ปรากฏว่า ได้เห็นผู้หญิงผู้หนึ่งบาดนี้ปรากฏว่าก็เลยได้เห็นเด็กน้อยนำบาดนี้เด็กน้อยคือสิเป็นลูกหรือเป็นหลานเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับเด็กน้อย ก็สิประมาณกำลังย่างของนี่ล่ะ ก็สิประมาณประมาณสองขวบหรือว่าขวบกว่าย่างสองขวบกำลังย่างของ ประมาณนี้ล่ะเพิ่นก็เลยย่างมาแม่เพิ่นก็เลยอุ้มอุ้มขึ้นผู้หญิงผู้นั้น บาดนี้ปรากฏว่าบาดนี้ ได้ยินเสียงผู้ชายบาดนี้เกิดขึ้นมาอีกฝั่งทางนึงบาดนี้ เพิ่นคือจังเว้ากันแต่เพิ่นเว้ากันแฮงนี่ล่ะผมก็ตกใจเนาะเพราะว่า คนมันบ่มีแล้วก็กำลังมาพ้อคนผู้หญิงผู้หนึ่งกับเด็กน้อยผู้หญิงผู้หนึ่งแต่ปรากฏว่าก็คือคิดว่านั่น คือสิมีงานหรือว่าสิเป็นตลาดเพิ่น ในความรู้สึกเพราะว่ามีของขายหลายนะครับ บาดนี้ก็เลยได้ยินผู้ชายกับอ่าเพิ่นเว้ากันอีกฝั่งทางหนึ่งสองคนผมก็เลยได้หันหลังเข้าไปนะครับหันหลัง ไปเบิ่งว่าผู้ใดเว้าก็ปรากฏว่าเป็นผู้ชายนะครับสองคนก็วัยประมาณอ่าเกือบผู้เฒ่าเนี่ยละล่ะ ก็ประมาณคือสิประมาณเกือบห้าสิบกว่าปีประมาณนี้นะครับเนาะเพิ่นก็คุยกันแต่เพิ่นบอกกันเสียงดังว่าแต่เพิ่นผิดกันพุ่นละนะครับเพิ่นเว้ากันก็เลยได้งวกหันไปเบิ่งนะครับก็เลยได้เห็นว่าเป็นผู้ชาย บาดนี้นะครับก็เลยคิดในใจว่า สิกลับติบัดนี้นะครับเนาะได้ได้พ้อได้เห็นซ้ำนี้แล้ว ก็เลยว่าสิย่างกลับทางเก่า ปรากฏว่า เด็กน้อยผู้หญิงนะเด็กน้อยผู้หญิงที่ว่าอ่าเพิ่นอยู่นำแม่หรือว่าดูนำแม่ใหญ่ก็บ่ฮู้นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยสิเพิ่นไห้นำบัดนี้เพิ่นแล่นมาเพิ่นก็ไห้ เพิ่นอยากกลับนำ ทางนี้ก็เลยเห็นเด็กน้อยนะครับเนาะก็เห็นเด็กน้อยก็เลยอุ้มเพิ่นขึ้นมาเบิ่งนะครับอุ้มเพิ่นขึ้นมาก็เลยมาอุ้มใส่นะครับเนาะใส่แอว เพิ่นก็ไห้ไห้มันพออุ้มเพิ่นบ่ไห้เด้ แต่ในความรู้สึกก็เลยคิดว่าเพิ่นอยากกลับกลับบ้านนำ ผมอ่าผมก็เลยเอาเพิ่นวางไว้ก็เลยสิย่างมาเพิ่นก็ไห้ผมก็เลยย่างไปนะครับไปลูบหัวเพิ่นนี่ล่ะ สองสามบาทนี่ล่ะก็เลยนะครับหันหลังมาก็เลยนี่ล่ะ นะครับความฝันของช่างนุนะครับก็มีประมาณนี้นะครับแต่นะครับก่อนที่ว่าช่างนุนะครับ ได้พ้อผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่ว่าผู้แรก นะครับที่ว่าเพิ่นอยู่ หรือว่าร้านขายของก็ว่าได้นะครับช่างนุก็ได้เห็นตัวเลขนะครับเนาะที่ว่าอยู่ข้างล่างหรือว่าอาจจะเป็นหมายเลข หมายเลขร้านหรือว่าหมายเลขหยังสักอย่างก็ก็ได้นะครับเนาะ ก็เลยคิดว่าตัวนี้ละ คือเพิ่นสิมาให้ในความฝันนิมิตหมายหรือว่าในงวดนี้ก็คือวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับผมเห็นเป็นตัวเดียวเลยนะครับผมสองตัวเม็ดเดียวนะครับผมก็คือแปดสี่นะครับผมเห็นเป็นตัวเลขนี่เป็นตัวดำๆนะครับดำเป็นแปดสี่เห็นหูเลยว่าเป็นเลขแปดกับเลขสี่อยู่คู่กันนะครับผม ก็เลยคิดว่าตัวนี้ล่ะเพิ่นให้มาในงวดวันที่สิบหกนี้นะครับผมก็คือแปดสี่แต่สำหรับนะครับเนาะสำหรับความฝันที่ว่าเข้าไปแล้วนะครับที่ว่าเข้าไปเมืองลับแลเขาว่าได้ นะครับผมเข้าไปแล้วนั้น เริ่มแรกเลยเห็นผู้หญิงก่อนแต่สำหรับช่างนุนะครับตีให้ก็คือผู้หญิงนั้น ก็คือเลขห้านะครับเนาะเลขห้า บานี้ก็คือผู้หญิงเด็กน้อยผู้หญิงเด็กน้อย ช่างนุสิมักตีเป็นหนึ่งนะครับก็ได้มาแล้วก็คือห้าหนึ่ง บานี้ผู้ชายนะครับผม ผู้ชายนั่นเห็นอยู่สองคนแต่ผู้ชายนั่นส่วนมากนี่ถ้าว่าช่างนุตีนี่สิตีเป็นเป็นเลขเจ็ดนะครับผมเป็นเลขเจ็ด บานี้สองคนก็เลยจับเลขสองมาใส่ นะครับผมเพราะว่าเพิ่นเว้ากันเสียงดังก็เลยคิดว่า อ่าเลขเจ็ดก็คือต้องมีคุยกันอยู่สองคนก็คือน่าจะเป็นเลขสอง ก็ถือว่านะครับเนาะเป็นตัวแปรให้ก็ว่าได้นะครับเนาะห้าหนึ่งเจ็ดสอง หรือว่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปจับคู่ใส่กันหรือว่าไปจับวินใส่กันก็ได้นะครับผมแต่สำหรับตัวที่เห็นเม็ดเดียวนะครับเนาะก็คือแปดสี่นะครับผมบัดนี้นะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเตรียมแคปภาพไว้นะครับผม สำหรับความฝันของช่างนุเองนะครับผมในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับนะครับเนาะตัวที่เห็นนะครับเนาะอยู่ที่ว่าอยู่ในร้านเพิ่นก็ว่าได้นะครับเนาะใต้ร้านเพิ่นอาจจะเป็นเลขรหัสหรือว่าเลขหยังสักอย่างแต่ช่างนุเข้าไปแล้วเห็นเพิ่นเห็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เลยแนมมาเมืองใต้ร้านเพิ่นก็ปรากฏว่าเห็นเป็นหมายเลขแปดสิบสี่นะครับผมหรือว่าแปดสี่นะครับผมแล้วก็สำหรับชุดข้างล่างนะครับเนาะชุดข้างล่างก็ถือว่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะเป็นเลขจากแปลจากความฝันนะครับเนาะแปลจากความฝันของช่างนุนะครับที่ว่าได้เห็นผู้หญิงหรือว่าเห็นเด็กน้อยแล้วก็ได้เห็นผู้ชายนะครับผมก็เลยตีมาให้นะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดสองนะครับผมห้าหนึ่งเจ็ดสองหรือว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะสิไปตัดเลนหรือว่าสิไปวิ่นเลนนะครับก็สามารถจับคู่ทั้งสองตัวและสามตัวได้นะครับผมในสำหรับชุดแปรของช่างนุนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านแต่สำหรับตัวเลขที่ว่าช่างนุได้เห็นนะครับก็คือเป็นตัวเลขตัวเดียวนะครับเนาะในความความฝันของช่างนุนะครับก็คือแปดสี่ก็ถือว่าเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในโค้งแรกกาวาได้นะครับผม สำหรับนะครับเนาะเรื่องราวความฝันของช่างนุล่ะครับตัวเลขที่เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมือนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ